มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทยโรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา รวมกำลัง ประชาไทยโรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราได้ลงพื้นที่นะครับมาที่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคมนะครับ วันนี้นะครับจะมาสัมภาษณ์นะครับ น้องนักเรียนเอ่อลูกเสือนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับกับกิจกรรมการเข้าค่ายครับ
ก็นะครับอ่ารู้สึกมีความสุขนะครับ ได้ทำกิจกรรมดีๆนะครับ มี สาระมากมายนะครับสำหรับการเข้าค่ายลูกเสือนะครับ เป็นประสบการณ์ดีๆเลยนะครับ ที่ การที่หาได้ยาก
แล้วอ่าในฐานที่เราเข้านะครับ ชอบด่านไหนที่สุดฐานไหนที่สุดที่สนุกที่สุด
อ่าน่าจะเป็นเอเลี่ยนครับ
เออ
เอเลี่ยน เล่นน้ำ
แล้ว เป็นไงครับมา เข้าส่วนรวม ได้อะไรกลับไปเป็น ได้เพื่อนได้อ่าความสัมพันธ์กับเพื่อนเป็นไงบ้างครับ
ก็เพิ่มความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับจากคนที่ไม่รู้จักก็รู้จักมากขึ้น แล้วก็มีความสัมพันธ์ดีๆกับเพื่อนเยอะเลยได้เพื่อนเยอะ
มีปัญหา
วันนี้นะครับเราจะเข้าไปดูนะครับว่าไปสอบถามนะครับน้องๆกันนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงกันนะครับสำหรับการเข้าค่ายพักแรมนะครับแล้วเราไปดูกันเลยครับ ก็จะถามน้องๆนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการเข้าค่ายพักแรมครั้งนี้ครับ
ก็ก็สนุกมากค่ะก็ทุกคนเป็นกันเองมีความสุขมากค่ะ
อ่า
ร่วมมือกันมีความสุขเหนื่อยๆหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า แล้วฐานที่ชอบที่สุดที่ตั้งแต่เข้ามาเมื่อวานนี้ชอบฐานไหนครับ
น่าน่าจะเป็นฐานสะพานกุ้งนะคะแบบว่ามันได้ไปเล่นน้ำด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็ไปเล่นน้ำกัน
หลังจากจบจากค่ายนี้ไปมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็
ความรู้สึกหลังจาก
ความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะกับทุกคนก็เราก็มีความสามัคคีกันมากขึ้นนะคะ
อ่า อ่า ครับผมสำหรับคำถามต่อไปนะครับ จะถามน้องนะครับว่าความรู้สึก อ่า จากการเข้าค่ายครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกนะครับ แล้วฐานที่ประทับใจที่สุดตั้งแต่เข้ามาเมื่อวานนี้ชอบฐานไหนกัน
นอนชมดาวค่ะ
ชอบง่ายๆสบายๆโอเค แล้วความรู้สึกหลังจากที่เมื่อกี้แยกกับเพื่อนๆไปมีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกมีความสุข
โอเคครับ อ่า มีความรู้สึกยังไงเข้าค่าย สองไอ้วันหนึ่งคืนหนึ่ง ยังไง เหนื่อย อ่ะมุไอชอบด่านไหนที่สุดเมื่อวานนี้ ได้ไอไปเข้าฐานมา ด่านไหนสนุกสุด ทาซานอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ แยกกับเพื่อนๆแล้วหลังจากนอนหนึ่งวัน มีความรู้สึกยังไง ไม่ได้นอนครับนี่นะครับเป็นอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนนะครับ คือพระธาตุจำลองนะครับ ของโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคมนะครับ เราจะไปดูกันนะครับ ว่าความสวยงามเป็นขนาดไหนนะครับ ครับสำหรับการสัมภาษณ์นะครับกับลูกเสือเนตรนารีนะครับ การเข้าค่ายพักแรมโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคมนะครับ ก็ทำให้เรานะครับได้รู้จักความเป็นเพื่อนกันมากมายนะครับ ความสัมพันธ์กันในกลุ่มนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมต้นนะครับ ก็มีความรักให้นะครับ การเข้าฐานนะครับ การร่วมกิจกรรมนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ การเข้าค่ายพักแรมครับ การ การกินอยู่นะครับก็อยู่กันยังไงนอนกันยังไงครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา